เฮ้ยมี่ระวัง
รถฉันก็จอดขอทางอยู่ดีๆ คุณนั่นแหละที่มาชนรถฉัน
อย่ามาลองดีกับพวกฉัน พี่หมู กราบเท้าฉันสิ แล้วก็ให้พี่สาวของเธอกราบเท้าพวกฉันด้วยนะ
ขับรถมาชนรถคนอื่นเขาแท้ๆ คำขอโทษสักคำก็ไม่มี
นี่มี่ วันมันจะไม่ว่าเราใช่ไหม ถ้าเราจะมายืมเงินมันอะ
วันมันไม่ว่าหรอก พูดนิดๆหน่อยๆ มันก็ให้แล้ว วันมันใจอ่อนจะตาย
แกแน่ใจนะ
แน่ใจสิ ไปไปรีบเข้าไปได้แล้ว เฮ้ย ฝน มีรถป้ายแดงด้วยอ่ะ ฉันอยากขับรุ่นนี้อยู่พอดีเลย
ไว้เธอค่อยขอวันสิ ยากตรงไหนล่ะ
จริงด้วย รอแม่แป๊บหนึ่งนะหนู
โถวันก็นึกว่าเรื่องอะไร ได้สิคะ ไม่มีปัญหาเลย
จริงเหรอวัน น้องพี่นี่ใจดีสุดๆเลยนะเนี่ย
จริงสิคะ เราเป็นพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิคะ แล้วพวกพี่จะเอาคนละเท่าไหร่ล่ะคะ เดี๋ยววันโอนให้
คนละสามหมื่นก็พอจ้ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
รถรถ นี่น้องวัน
คะ
รถป้ายแดงที่จอดอยู่หน้าบริษัท รถใครหรอ
เอออ๋อ รถวันเองแหละค่ะ
งั้นพวกพี่ขอยืมขับหน่อยได้ไหม
ใช่ใช่พี่อยากขับรุ่นนี้มานานแล้ว
เออเออ
นะนะวันนะ พี่สัญญาจะขับให้ระวังสุดชีวิตเลย
นะวันนะ ให้พี่มี่มันขับเถอะนะ พี่ก็อยากนั่งรถป้ายแดงเหมือนกัน
นะวันเห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้องเธอะ
ก็ได้ค่ะ วันให้พวกพี่ยืมก็ได้
ขอบใจมากนะวัน
ขับระวังระวังนะคะ รถเพิ่งถอยมาใหม่จากศูนย์
จ้า
วานะวา
โอ๊ย เอ้า อะไรอีกอะพี่หมู
นี่ คราวหลังถ้าเป็นแบบนี้อีก พี่ไม่มาด้วยแล้วนะ
เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่หมู วายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
นี่แน่ไม่ผิดยังไง รู้ว่าน้ำมันจะหมดทำไมไม่เติมฮะ
ก็ว่าลืมนี่ ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลย เข็นเองเลยนะ พี่ไม่ช่วยแล้ว
ใจร้าย เดี๋ยวว่าเขียนต่อเองก็ได้ แต่ขอพักก่อนได้ไหมอะ จะเป็นลม
อ่ะอ่ะแต่แป๊บเดียวนะ พี่มีงานต้องทำต่อ
ค่ะ คุณพี่ลูกหมูสุดสวย
ยังอีกเดี๋ยวตีเนี่ย
โอ้ยแซวเล่นทำเป็นซีเรียสไปได้
ไปนั่งนู่นเลย
หูยรถป้ายแดงนี่มันขับนิ่มดีจริงๆเลยนะฝน
หูย ขนาดนั้นเลยเหรอมี่
ก็จริงนะสิ ฉันนี่มีบุญจริงๆที่ขับรถป้ายแดงกับเขาด้วย
นี่ ฉันขอขับรถป้ายแดงบ้างสิ นะนะผัดกัน
ไม่ ไม่ได้ ฉันเพิ่งจะได้ขับเองนะ เธอนั่งไปเฉยๆนั่นแหละดีแล้ว
ไม่เอาอ่ะ ฉันจะขอขับด้วย จอดจอดแล้วนะ อยากขับบ้างอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยนะนะนะจอดจอด
เฮ้ย ฝนทำอะไรของแกนี่อันตราย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่หมู ดูรถคันนั้นดิ ทำไมเขาขับแปลกๆอ่ะ
เออ นั่นดิ
ฝนไปเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยพี่หมูเขามาทางนี้ด้วยอ่ะ
หลบก่อนวะ
เฮ้ยมี่ระวัง เฮ้ยมี่
นี่พวกเธอใครใช้ให้มาจอดรถขวางทางแบบนี้เนี่ย แล้วดูสิรถป้ายแดงของพวกฉันเป็นรอยหมดเลย พวกแกมีปัญญาชดใช้ไหม
นี่คุณ รถฉันก็จอดขอทางอยู่ดีๆ คุณนั่นแหละที่มาชนรถฉัน
หืม
เฮ้ยแก นั่นมันยายวาลูกผ่านลงนี่
มี่ ฝน
อ๋อ ฉันรู้ละ ที่มันมาจอดแบบเนี้ยเป็นแผนการของมันแน่เลย มันคงหวังจะเรียกค่าเสียหาย อยากได้เงินจนตัวสั่น
ฉันเข้าใจนะ ว่าเงินสมัยเนี้ยมันหายาก พวกจนๆแบบเธอเลยทำเรื่องต่ำๆแบบนี้ได้
นี่พวกคุณคะ คนที่ต่ำเนี่ยไม่ใช่พวกฉันหรอกค่ะ แต่เป็นพวกคุณมากกว่า ที่มันต่ำ ขับรถมาชนรถคนอื่นเขาแท้ๆคำขอโทษสักคำก็ไม่มี
ฉันไม่ขอโทษหรอกอย่า
ว่าแกรู้ใช่ไหมว่ารถป้ายแดงมันราคาเท่าไหร่
ฉันรู้ มี่ ฝน เราค่อยๆคุยกันนะ อย่าเอาเรื่องฉันเลย
ฝันไปเถอะเยวา ฉันจะเรียกค่าเสียหายให้แกหมดตัวเลย กลับกันเถอะน้ำฝน เดี๋ยวค่อยไปหาเรื่องแก้ตัวกับวันทีหลัง
ก็ได้มี่
แกเจอแน่
พี่หมู หนูไม่มีปัญญาชดใช้เขาหรอกนะ ทำไงดีอะ
ว่าเราไม่ผิด แกไม่ต้องกลัว
เอาจริงเหรอมี่
อืม มันก็มีวิธีเดียวแหละ หรือแกอยากจ่ายตังค์ให้เขาไหมล่ะ
ไม่อยาก แค่เงินกินข้าวทุกวันนี้ยังจะไม่มีเลย
งั้นก็เงียบไว้ รู้กันแค่สองคนพอ รีบไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ จะรีบไปไหนกันเหรอ
นี่พวกแกมาที่นี้ได้ไงเนี่ย
หรือว่าจะตามมาเอาเงินจากพวกฉัน
ฉันทำงานที่นี่ค่ะ ไม่ได้มาเอาเงิน ว่าแต่พวกคุณสองคนเอารถบริษัทออกไปขับได้ยังไงเหรอคะ ใครอนุญาตพวกคุณไม่ทราบ
ก็ต้องเป็นเจ้าของรถสิ แกทำงานอยู่ที่นี่ รู้จักคุณวันใช่ไหม
คุณวัน ผู้จัดการที่นี่นะเหรอ ก็ต้องรู้จักสิคะ
นั่นแหละ น้องสาวฉันเอง เขาเป็นคนอนุญาตให้ฉันเอารถไปใช้ ทีนี้เธอยังจะกล้าว่าพวกฉันอีกไหม
เออพี่หมู วาว่าอย่ามีเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ
เธอช่วยพี่สาวของเธอไม่ทันแล้วแหละว่า เพราะฉันจะให้น้องสาวของฉันไล่มันออก
พี่หมู
คนที่โดนไล่ออกไม่น่าจะเป็นฉันหรอกค่ะ น่าจะเป็นน้องสาวของพวกคุณมากกว่า
หืมจีนี่ช่างกล้าช่างมันนัก
พวกฉันไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะ จะบอกให้
เพราะฉะนั้น อย่ามาลองดีกับพวกฉัน
พี่หมู
เธอคิดว่าเธอจะทำฉันได้คนเดียวเหรอ
ฮะ โอ๊ย นี่แก
พี่หมู ฝน มี่ หยุดเถอะ ฉันขอร้องล่ะ อย่าเอาเรื่องพวกฉันเลยนะ
เธอไม่อยากให้ฉันเอาเรื่องเธอใช่ไหม
ใช่ เธอจะให้ฉันทำอะไร ฉันยอมหมดเลย
ว้า
อะไรก็ได้งั้นเหรอ กราบเท้าฉันสิ แล้วก็ให้พี่สาวของเธอกราบเท้าพวกฉันด้วยนะ
ก็ได้ ฉันกราบพวกเธอก็ได้ แต่ขอร้องล่ะ อย่ายุ่งกับพี่สาวฉันเลยนะ
ว้า ไม่ต้อง
เอ๊ะยายนี่ จะขัดอะไรนักหนาเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ฝน พี่มี่ เสียงดังไปข้างบนเลย
เออวัน
สองคนเนี้ยมันขับรถมาชนรถป้ายแดงของแก พี่กำลังเอาเรื่องมันอยู่
ฮะ ขับชนรถป้ายแดง นี่พวกเธอ ว่ายังไงคะ คุณวัน
คุณลูกหมู
วันไล่มันออกไปเลยนะ แล้วก็ให้มันชดใช้ค่าเสียหายด้วย รถของแกทั้งคันเลยนะ
เออคือ
รถคุณเหรอคะ คุณวัน คุณจะให้ฉันพูด หรือคุณจะพูดความจริงเองคะ
หนูพูดความจริงเองก็ได้ค่ะ พี่มี่ พี่ฝน จริงๆแล้วรถป้ายแดงคันนั้นมันไม่ใช่รถของวัน
ฮะ ไม่ใช่รถของแก แล้วมันเป็นรถของใคร
มันเป็นรถของคุณลูกหมู เจ้าของบริษัทนี้ค่ะ
จริงเหรอคะพี่ลูกหมู
จริงสิเยวา แกเป็นญาติพี่ แกไม่รู้หรือไงว่าพี่เปิดบริษัท
คุณลูกหมูคะ พวกเราขอโทษค่ะ อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะ
ไม่ได้คุณวัน ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบ
เป็นเพราะพวกพี่เลย สร้างแต่ปัญหาให้หนู หนูไม่ให้ยืมเงินแล้ว กลับไปเลยนะ
วัน แกเป็นคนหลอกพวกพี่เองนะว่าแกเป็นเจ้าของรถอะ
ใช่ แล้วจะมาโทษพวกฉันได้ยังไง
แล้วใครมันจะไปคิดว่าพี่จะขับรถไปชนเล่า
นี่พวกคุณ ฉันจะบอกอะไรให้นะ อย่าทำตัวอวดรวย ถ้ายังยืมของคนอื่นเขาใช้อยู่ แล้วก็อย่าทำตัวติดหรู ถ้ายังมากู้ยืมคนอื่นเขาอยู่แบบนี้ มันน่าสมเพช
โอ๊ย ไปกันเถอะมี่
แล้วเงินที่จะยืมน้องมาล่ะ
โอ๊ย มันคงจะให้ยืมอยู่หรอก ไป โอ๊ย หลอกไป
โอ๊ยแล้วฉันจะไปหาเงินจากไหนเนี่ย
โอ๊ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
นี่คุณวัน อะไรที่มันไม่ใช่ของตัวเอง ก็ไม่ต้องเป็นหน้าใหญ่ใจกล้าให้เขายืม เพราะถ้ามีอะไรเดือดร้อนขึ้นมา คุณจะเป็นคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ คุณลูกหมู วันขอโทษค่ะ วันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เช้ามาพบฉันที่ห้องประชุมตอนเก้าโมง เรามีเรื่องต้องคุยกันยาว
โอ๊ย แล้วฉันจะรับผิดชอบไหวไหมเนี่ย ไม่น่าเลยฉัน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้